สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับผมชัยณัฎฐาออโต้นะครับวันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้า Lexus นะครับ LS460 นะครับปี 2008 คันนี้เลยนะครับคันนี้เนี่ยเป็นสีดำเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นรถนำเข้านะครับ มาเริ่มรับชมกันได้เลยครับ เริ่มต้นกันที่ห้องเครื่องนะฮะตามเดิมนะครับ เป็นรถพรีเมียมนะครับ Luxury Car นะครับกับแบรนด์ Lexus คันนี้นะครับเป็นคู่แข่งนะครับกับเจ้าซีรีส์7กับ S Class นะครับคันนี้เครื่องยนต์ 4,600 cc V8 นะครับ แรงม้าอยู่ที่ 357 แรงม้านะครับค่อนข้างที่จะให้มาเหลือเฟือเลยนะครับ จุดสังเกตหลักนะครับก็คือในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงหน้านะครับเคยถูกถอดแกะมานะครับ สันนิษฐานได้เกิดจากการทำสีครับเพราะว่าตามขอบตะเข็บต่างๆเนี่ยยังไม่เคยถูกซ่อมแซมนะครับแล้วก็บริเวณสติ๊กเกอร์นะครับยังคงอยู่ครบนะครับเพราะฉะนั้นการันตีนะครับโครงสร้างด้านหน้าเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปชมในจุดอื่นกันเลยครับ ด้านหน้านะครับ ค่อนข้างที่จะหรูหรามากเลยทีเดียวนะครับสมกับความที่เป็นรถพรีเมียม luxury car มากๆนะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับขนาดใหญ่นะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้นะครับอยู่ที่ 6 จุดนะครับไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ bi-xenon นะครับรองรับระบบ AFS นะครับก็คือไฟเลี้ยวนะครับจะหันตามทิศทางเดียวกับพวงมาลัยนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกครับคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยนะครับ บริเวณด้านข้างครับยางตัวนี้จะเป็นโตโยนะครับรัดด้วยยาง245/50นะครับ R18 นะครับยางจะเป็นปี 2020 นะครับยังคงใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับบริเวณบังโคลนนะครับเพิ่มทัศนวิสัยนะครับให้กับผู้ร่วมทางนะครับ มือเปิดโครเมียมนะครับมาพร้อมปุ่ม Entry Smart Keyless นะครับสามารถที่จะเปิดปิดได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องควักกุญแจออกมาเลยนะครับ มาดูในส่วนของตัวแผงประตูนะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆครับ วัสดุตัวนี้จะเป็นหนังนะครับตัดกับลายไม้นะครับ สามารถที่จะเปิดล็อกลบได้จากฝั่งผู้โดยสารด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับยังสามารถที่จะ เปิดกระจกแบบออโต้นะครับรวมไปถึงการ ปรับระดับเข็มขัดนิรภัยนะครับเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ เบาะผู้โดยสารนะครับ สามารถที่จะปรับได้ค่อนข้างที่จะครอบคลุมเลยนะฮะเรื่องของทิศทางนะครับ เป็นการใช้งานแบบไฟฟ้านะครับ สภาพเนี่ยบอกได้เลยว่า หาที่ติไม่ได้จริงๆครับ สติกเกอร์นะครับขอบประตูนะครับยังคงอยู่ สวยเดิมจากโรงงานนะครับ ขอบประตูเนี่ยบอกได้เลยว่าแกะลำบากนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยจะบุมาค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ แต่ผมรับประกันให้นะครับ เราสามารถดูได้จากสติกเกอร์นะครับ ดูจากตามหัวน็อตต่างๆพวกเนี่ยก็สามารถที่จะดูรู้แล้วนะครับว่ารถมันเดิมไม่เดิมนะครับ ถัดมานะครับเป็นในส่วนของตัวประตูหลังนะครับ แผงข้างนะครับ แผงประตูเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับ สามารถที่จะ memory เบาะผู้โดยสารด้านหลังได้นะครับ คู่ควรสำหรับการเป็นรถผู้บริหารจริงๆนะฮะ ด้านหลังนะครับ ค่อนข้างที่จะโอ่โถงนะครับ เบาะภายในเนี่ยต่อให้มีการใช้งานมาเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับ คันนี้นะฮะมีแอร์หลังมาให้นะครับ ด้านบนมีในส่วนของตัวกระจกนะครับ มีไฟส่องแผนที่ให้ด้วยนะฮะ สามารถที่จะ control นะครับ ระบบ Entertainment นะครับ ปรับเบาะด้านหลังเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ที่สำคัญคือมีแอร์เบาะให้ด้วยนะ ที่อยู่ซ่อนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ควบคุมในส่วนของตัวม่านนะครับ ทั้งซ้ายและขวารวมไปถึงด้านหลังด้วยนะครับ ถัดมาตรงนี้นะครับ เป็นช่องเก็บอุณหภูมินะครับ ความเย็นเวลาที่เราซื้อโค้กกระป๋องน้ำเย็นมาเนี่ย ก็สามารถที่จะเก็บเอาไว้ดื่มระหว่างการเดินทางได้นะครับ ในส่วนของตัวแอร์นะฮะ เห็นด้านหลังไหมครับ 1 ตำแหน่ง บริเวณด้านข้างนะครับ 2 ตำแหน่งนะครับ 3 ตำแหน่งนะครับ 4 ตำแหน่ง 5 ตำแหน่งนะครับ บอกได้เลยว่าการโดยสารนะครับ สำหรับรถยนต์คันนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะ อยู่ในระดับแบบเหมือนขึ้นเครื่องบิน first class อะประตูดูดด้วย สีสันด้านข้างนะครับ สวยงามนะครับ ปราศจากร่องรอยนะครับ ถัดมาส่วนท้ายนะครับ ก็จะมีบอกรุ่นนะครับ LS460 นะครับ ที่สำคัญคือสามารถเปิดฝากระโปรงหลังแบบไฟฟ้านะครับ คันนี้นะครับฝากระโปรงหลังนะครับเดิมจากโรงงานนะครับ ภายในรางน้ำเนี่ยก็ยังแบบสวยงามนะครับ ทุกอย่างเนี่ยยังคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับไม่มีอุบัติเหตุส่วนท้ายมาแน่นอนนะครับสติกเกอร์ต่างๆนะครับยังคงอยู่ครบนะครับบริเวณที่ขอบเนี่ยยังคงเป็นสภาพเดิมนะครับไม่มีการซ่อมแซมใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวนี้เราให้ดูกันจะๆนะครับ ต้องบอกว่ารถที่เป็น Luxury Car เนี่ยการปิด ตามขอบต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบมิดชิดนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะดูลำบากนิดนึงอาจจะต้องใช้เรื่องของความเชี่ยวชาญนิดนึงนะครับ ถัดมาในส่วนของสัมภาระส่วนท้ายนะครับขนาดใหญ่ครับ ค่อนข้างที่จะหรูหรานะครับ ด้านใต้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวล้ออะไหล่มาให้นะครับอุปกรณ์การถอดล้อต่างๆครับแม่แรงนะครับก็ยังคงอยู่ครบนะครับให้เราสามารถเอาไว้ใช้งานยามฉุกเฉินได้นะครับ เวลาปิดนะครับก็จะเป็นการปิดแบบ ไฟฟ้านะครับ สีสันส่วนท้ายนะครับอยู่ในสภาพที่ดีนะครับสวยงามนะครับปราศจากร่องรอยนะครับ ให้ชมบริเวณหลังคากันเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ สวยงามไหมครับ ตัวนี้จะเป็นไฟเบรกดวงที่3นะครับ ดีไซน์มาค่อนข้างที่จะเรียบหรูเลยทีเดียวนะครับ มาในส่วนของตัวบริเวณด้านข้างนะครับสีสันก็ยังคงสวยงามนะครับปราศจากร่องรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมลืมแจ้งไปนะฮะในส่วนของตัว มือเปิดนะฮะจะมีเป็นปุ่ม Entry Smart เนี่ยทั้ง4บานนะครับบางทีเนี่ยครับผู้บริหารนะครับนั่งโดยสารอยู่ตอนหลังนะฮะ ก็ยังพกกุญแจอยู่ในกระเป๋าเราก็สามารถที่จะล็อกรถเองได้นะครับโดยที่ไม่ต้องให้คนล็อกเป็นคนล็อกนะครับ แผงข้างนะครับยังคงสวยงามนะครับทุกอย่างอยู่ในสภาพที่ดีทั้งหมดใช้งานได้ปกตินะครับ เห็นไหมฮะ สภาพเบาะครับ เจ้าของเดิมดูแลรักษามาดีมากๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าแบบ ประทับใจครับ โอ้โห ทำไมมันหรูอย่างเงี้ยผมเทสให้ดูอีกครั้งนะครับ เพียงปลายนิ้วสัมผัส เฮ้ย เจ๋งจริงเลย ครับเดี๋ยวเราไปชมในจุดอื่นกันต่อเลยครับ สติกเกอร์เห็นไหมฮะยังคงอยู่ครบสวยงามนะครับ ประตูดูดเองนะฮะ ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ วัสดุหุ้มหนังยังคงสวยงามนะครับลายไม้ทุกอย่างนะครับยังไม่มีการชำรุดแตกหักใดๆนะครับ memory เบาะ3จุดนะครับปรับเบลไฟฟ้า กระจกนะครับปรับด้วยไฟฟ้าทั้งหมด4บานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเก็บเอกสารเก็บของเนี่ยสามารถที่จะเปิดได้นะฮะ มาพร้อมกับ ไฟนะฮะด้านล่าง ถัดมาครับในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะฮะตัวนี้บอกได้เลยว่า perfect ครับต้องให้เขาเลยนะครับ Mark Levinson นะครับ ระบบ เครื่องเสียงที่ดีมากๆนะครับ เบาะผู้ขับขี่นะครับอยู่ในสภาพที่ดีนะฮะ ผ่านการใช้งานมานะครับ 150,000 กิโลนะครับแต่ยังคง นะครับดูแลรักษาเอาไว้เป็นอย่างดีนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับตำแหน่งในหลายทิศทางมากๆนะ ตัวนี้นะครับสติ๊กเกอร์นะครับเดิมจากโรงงานยังคงอยู่ครบนะครับน็อตเนื้อต่างๆเนี่ยยังคงสวยงามนะครับปราศจากการแกะขันไขใดๆนะครับ รถคันนี้เนี่ยจะแกะดูขอบยางลำบากมากๆนะครับเพราะว่า เขาค่อนข้างบุมาอย่างแน่นหนานะครับเพื่อที่จะทำเรื่องของการเก็บเสียงนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันดูนะครับว่ามันจะมีอะไรนะครับที่มากกว่ารถยนต์ทั่วๆไปนะครับสำหรับรถ premium luxury car คันนี้นะครับ มาเริ่มกันได้เลยนะครับสำหรับภายในนะครับคันนี้นะครับบอกได้เลยว่า เขาดีไซน์เอาไว้ค่อนข้างที่จะเรียบหรูนะครับดูในส่วนตัวหน้าจอนะครับตัวนี้เนี่ยจะสามารถควบคุมนะครับในส่วนของตัว ระบบความเย็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทิศทางนะครับ แยกกันชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารด้านหน้าซ้ายด้านหน้าขวาผู้ขับขี่นะครับหรือรวมไปถึงด้านหลังเนี่ยจะควบคุมนะจากจุด center จุดนี้ได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องระดับความแรงพัดลมนะครับ เปิดในส่วนของตัวอุณหภูมิเนี่ยสามารถที่จะ control ได้จากตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว CD นะครับก็ทั่วๆไปครับสำหรับรถปี 2008 นะครับก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของเกียร์นะครับเกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ8 speed นะครับบอกได้เลยว่า peak มากๆนะครับสำหรับการที่เราเนี่ยจะสามารถจอดรถ premium luxury car นะครับแล้วสามารถเข้าเกียร์ N ได้เนี่ยบอกได้เลยว่า S-Class ทำไม่ได้รวมไปถึงซีรีส์7ก็ทำไม่ได้เช่นกันนะครับผม เลื่อนลงมาครับ ก็จะเป็นในส่วนของการควบคุมม่านไฟฟ้านะครับ ม่านผู้โดยสารด้านหลังนะครับ รวมไปถึงแอร์เบาะนะครับ ทั้งซ้ายและขวาด้วยนะครับ ตัวนี้จะมีระบบป้องกันการลื่นไถลมาให้นะครับ ในจุดอื่นๆนะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัย multifunction นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ได้จากที่หลังพวงมาลัยตรงจุดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อน track เพลงนะครับ หรือในส่วนของการเปลี่ยนโหมดของวิทยุเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ถัดมาครับในส่วนของฝั่งนี้นะครับ ก็จะรับสายวางสายนะครับ เปลี่ยนในส่วนของการแสดงผลต่างๆนะครับ บริเวณที่แดชบอร์ดตรงกลางนะฮะก็จะสามารถเลื่อนฟังก์ชันนะครับ ว่าเราต้องการเปลี่ยนไปดูในโหมดไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง AV Speed ต่างๆนะครับ ในส่วนของตัวปริมาณน้ำมันที่ยังคงเหลืออยู่นะครับ คันนี้นะครับวิ่งมาอยู่ที่ 150,000 กิโลนะครับ บอกได้เลยว่า ไม่เยอะไม่น้อย แต่ถ้าถามผมจริงรถปี 08 ถือว่าน้อยด้วยซ้ำนะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับ ก็ในส่วนของตัวไฟนะครับจะเป็นไฟออโต้นะครับ ก้านปัดน้ำฝนออโต้เช่นกันนะครับ ด้านนี้นะครับฝั่งขวานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการปรับกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างเนาะตัวนี้ก็จะเป็นการพับ ตั้งให้แบบออโต้ได้นะครับ เมื่อเราล็อกรถ กระจกมองข้างจะทำการพับเก็บนะครับ แต่ถ้าเมื่อเรา unlock นะครับ กระจกมองข้างก็จะถูกเปิดออกให้แบบอัตโนมัตินะครับ ถัดมาด้านล่างตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว parking sensor นะฮะ ระบบ AFS นะครับ ก็คือไฟเลี้ยวนะฮะที่ หันทิศทางไปตาม ลักษณะการหักของพวงมาลัย เมื่อเราเลี้ยวขวาไฟก็จะเลี้ยวไปทางขวานะครับ เพื่อให้เราเนี่ยมองเห็นทางนะครับ ได้ชัดเจนในยามค่ำคืนนะครับ คันนี้นะครับเปิดฝาถังน้ำมันยังเป็นไฟฟ้าเลยคิดดูนะฮะฝาท้ายก็ไฟฟ้าเช่นกันนะครับ ยังคงเหลือไว้แค่ฝากระโปรงหน้านะครับ ที่เป็นการเปิดแบบแมนนวลนะครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมขอให้ดูด้านล่างนิดนึงนะฮะ ตรงจุดนี้นะครับ บอกได้เลยว่าความปลอดภัยสูงไหมฮะ มี knee airbag ให้ด้วยนะ เป็นแบบ SRS นะครับ จุดระเบิด 2 ลูก นี่แหละฮะ เป็นเรื่องของความปลอดภัยสูงสุดนะครับ ที่มีให้ในรถระดับราคา 10 ล้านนะครับ ตัวนี้เป็นรถนำเข้าทั้งคันนะครับ ถัดมาด้านบนก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟส่องแผนที่นะครับ แล้วก็มีที่เก็บแว่นมาให้นะครับ อันนี้จะเหมือนรถยนต์ทั่วๆไปละนะครับ โดยส่วนตัวนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับ มากๆนะครับ กับวันนี้นะครับ ผม เปิดราคาขายเจ้าคันนี้นะฮะอยู่แค่เพียง 1,090,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจนะครับ สามารถที่จะติดต่อโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ขอดูประวัติของรถนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเรามีเอกสารแสดงให้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเล่มทะเบียนนะครับ ในส่วนของประวัติการเข้า service ต่างๆเนี่ยเรามีให้ครบถ้วนนะครับ ก็ยังไงครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะนำเจ้าคันเนี้ยนะครับไปทดลองขับ อยากจะรู้เหมือนกันครับว่าเวลาที่เราขับเนี่ยมันจะหรู มันจะเรียบ มันจะนิ่ง มันจะเงียบขนาดไหนนะครับ ถ้ายังไงฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าทดลองขับ สวัสดีครับ